สวัสดีครับ พบกับศน.ณัฐกิจนะครับ ขอสวัสดีไปยัง 115 โรงเรียนนะครับ วันนี้จะเข้ามาชี้แจงให้ทุกคนหายสงสัยว่าการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ CEFR ของโรงเรียนนั้น จะสอบนักเรียนชั้นไหนบ้างนะครับ ต้องสอบทุกคนไหมนะครับ ต้องสอบทุกโรงเรียนหรือไม่นะครับ พบกับเนื้อหาในคลิปนี้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ในคลิปแล้วครับ ดูให้จบนะครับ คำถามมีคำตอบนะครับ คำถามที่ว่าต้องสอบทุกโรงเรียนหรือไม่นั้น นี่คือแบบติดตามรายงานผลการตรวจราชการนะครับ ระยะที่ 1 ว่างั้นนะครับ ทางสพฐหรือทางกระทรวงต้องการตามว่าเรามีการพัฒนาโดยใช้ AI ในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะ ใช้เทคโนโลยีนะครับ 100% คำตอบที่ 1 นะครับ ใช่แล้วทุกโรงเรียนต้องลงทะเบียนแอดมินว่างั้นนะ เพื่อเตรียมการสำหรับการสอบวัดระดับภาษา แอดมินคือใคร คือคนที่ถูกแต่งตั้งจากโรงเรียนนั่นเองนะครับ ทางท่านผู้บริหารสถานศึกษาทุกโรงเรียนในสังกัดของเรานะครับ มอบหมายเลยครับแอดมินเนาะลงทะเบียนเข้าไปก่อน หลังจากที่แอดมินลงทะเบียนแล้ว ถึงจะมีขั้นตอนต่อไปคือการลงทะเบียนสอบของผู้เรียนนะครับ และนี่คือที่มาของการแจ้งไปยังโรงเรียนนะครับ ทั้ง 115 โรงเรียนได้รับหนังสือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนังสือฉบับนี้เองครับ หนังสือลงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 นั่นเองนะครับ และหนังสือฉบับดังกล่าวนี้เองมีคู่มือนะครับไปด้วย ว่าด้วยเรื่องของการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI มาช่วยในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ Anywhere Anytime นั่นเองนะครับ ตรงนี้คือคู่มือนะครับ ไปกับหนังสือนำที่ลงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ดังที่กล่าวเบื้องต้นนะครับ ส่วนการลงทะเบียนให้ผู้เรียนได้เข้าสอบนั้น ตอนนี้ห้องเต็มก็หมายถึงว่าอยู่ใน ส่วนของส่วนกลางนะครับ ดังนั้นเราเตรียมข้อมูลไว้ ดาวน์โหลดไฟล์ Excel แล้วมาใส่ชื่อนักเรียนที่เราต้องการสอบไว้ก่อน ตอบซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งเราใช้เด็กป.6 เป็นหลักเนาะ ลดลงมาก็เป็นเด็กป.5 แต่ย้ำอีกทีหนึ่งเหมือนกันว่า แต่ละไฟล์แยกเป็นชั้นนะครับ แต่ละไฟล์แยกเป็นชั้นป.6 ไฟล์1ป.5 ไฟล์1ถ้ามีม.1 2 3 ก็แยกชั้นละไฟล์นะครับ และประเด็นใหม่ล่าสุดก็คือ ลงทะเบียนแอดมินไปแล้วนะครับ ตอนนี้ที่นั่งสอบเต็มแล้วนะครับ ทางสพฐต้องแก้ปัญหาครับ ทางโรงเรียนแค่ลงทะเบียนไปแล้วก็รอจังหวะที่จะเพิ่มชื่อนักเรียนนะครับ ดูคู่มือเป็นหลักครับผม เป็นไงครับ หายสงสัยแล้วนะครับ หากว่ายังไม่เข้าใจอย่างไร ทบทวนคลิปได้นะครับ ดูหลายรอบไม่ว่ากัน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ